ไปใซ้หน่ยังเรอยังรอดินทายเอาไว้เพื่อเป็นตีเลึกในงานต่าง

อย่างน้อยเท่าไหร่สมมติเนี่เป็นของความเวียงเด้ออันนี้ดวงนำทาได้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 เมาเลยเด้เมาเมาสองเ้อเมาสองใครปิ้งใครปิ้งให้ลูกกามี่เพิ่์คใครลูก มืัอนี้มาเดินตลาดนัดเนอตลาดนัดอยู่งานเฮามีบุญเนอจะได้ม,มาหล่อเบิงเครื่องของนี่แหละเนาะจะได้กับกัปโง่ไปเกิดเนาะสุดแถว,วนี่นะสุดแถวนี่นะโอ้ยมันซ่อนไปน้องเอ้ยเิ่งโอ้ยเหลืองครับใหม่ซีฟ้นเนอะใหม่ซีฟาน